พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดก็คือ คุกกี้งาขี้ม่อน เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ พอดีแม่อ้อยไปจังหวัดน่านนะคะ ทีนี้ขึ้นไปบนดอยนะคะ ไปแจกของอะค่ะอยู่ที่บ้านเปียงซ้อนนะคะ ก็ได้นี่นะคะ งาขี้ม่อนมา ชาวบ้านเขาจะขายถูกมากเลยนะคะ กิโลละร้อยแม่อ้อยก็เลยต้องจัดเลยค่ะ เพราะว่างาขี้ม่อนเนี่ยเขาจะมีประโยชน์มากนะคะ งาขี้ม่อนแม่อ้อยใช้ สองร้อย กรัมนะคะนำไปคั่วเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปคั่วนะนำไปร่อนในตะแกรงนะคะ ตะแกรงตาถี่ๆนะคะ เพื่อร่อนพวกทรายพวกขี้ผงเขาออกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ อันนี้แม่อ้อยซื้อที่เขาอบเรียบร้อยนะคะ แล้วนำมาปั่นนะคะ ใช้ครึ่งกิโลค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าคุกกี้ของเรานะคะ เราจะใช้เป็นเม็ดฟักทอง เม็ดอัลมอนด์ หรือว่าจะเป็นเม็ดมะม่วงก็ได้นะคะ ตามชอบ ไข่ไก่สองฟองค่ะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ จะใส่สองช้อนชานะคะ นี้จะเป็นน้ำตาลค่ะ สามร้อย กรัม เกลืออีกครึ่งช้อนชานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแป้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แม่อ้อยใช้ หกร้อย กรัมค่ะ พร้อมผงฟูอีกสองช้อนชานะคะ นำไปร่อนเรียบร้อยค่ะ ทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่อ้อยจะตีตัวเนยกับน้ำตาลก่อนค่ะ นะคะ เราก็ตีจนเนยเราเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีอ่อนๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ทีนี้นะคะแม่อ้อยจะนำส่วนผสมตัวนี้ลงไปค่ะ ไข่ไก่นะคะ พร้อมด้วยเกลือ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ อีกสองช้อนชานะคะ แต่ถ้าใครทำขายนี่สามารถใส่เนยขาวได้นะคะ เพราะเนยขาวเนี่ยเขาจะช่วยให้ตัวคุกกี้ของเรานะคะ กรอบนะคะ แต่แม่อ้อยทำไว้กินเองแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะนำไปทำบุญค่ะ แม่อ้อยก็จะไม่ใส่ตัวเนยขาวนะคะ ทีนี้ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำแป้งลงไปค่ะ เนยนี้แม่อ้อยใช้ครึ่งกิโลนะคะวันนี้ พอใส่แป้งไปเราก็ต้องคนนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายใส่ส่วนที่เหลือนะคะ แม่อ้อยย้าย อ่างผสมนะคะ ตัวที่เราใช้ตีส่วนผสมนี่คือจะเล็กไปค่ะ เพราะว่าแม่อ้อยจัดเครื่องแน่นมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครทำขายก็ต้องลด ส่วนของธัญพืชลงนะคะ อันนี้คือแม่อ้อย ทำไว้ทำบุญค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือแบ่งไว้กินเองนะคะ ก็จะเครื่องก็จะแน่นๆนิดนึงค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ พระเอกของเรานะคะ ประโยชน์นี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวประโยชน์ของงานี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะเขียนไว้ท้ายคลิปนะคะ เปิดเข้าไปดูกันนะคะ พร้อมส่วนผสมนะคะ แล้วก็ช่วงที่แม่อ้อยคลุกส่วนผสมนี่คือแม่อ้อยก็วอร์มเตาไว้รอเลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ หอมมากเลย แล้วก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เนี่ยงาขี้ม่อนเนี่ยถ้าซื้อบนพื้นราบเนี่ยโลนึงก็หลายร้อยนะคะ แต่แม่อ้อยไปซื้อบนดอยค่ะ ช่วงที่แม่อ้อยขึ้นดอยไปแจกของเด็กนักเรียนที่บ้านเปียงซ้อนะคะ โรงเรียนเปียงซ้อ จังหวัดน่านนะคะ พอดีไปเจอชาวบ้าน ในร้านค้านะคะ เขามีขายพอดี แม่อ้อยก็เลยต้องจัด เพราะว่าแต่ก่อนไปเที่ยวทางเหนือเนี่ย ก็จะเคยแบบแวะร้านกาแฟแล้วแบบเคยชิมงาขี้ม่อนนะคะ แม่อ้อยแบบว่าชิมแล้วเอออร่อยดีด้วย แล้วพอมาดูประโยชน์ของเขาเนี่ย ประโยชน์เขาก็เยอะจริงๆค่ะ ทีนี้เราก็ไม่ควรจะพลาดนะคะ ที่เราจะมาทำเมนูนี้นะคะ นี่นะคะ ภาชนะที่เราจะใช้อบนะคะ ของแม่อ้อยก็ ง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำขายต้องใช้สกู๊ปตักนะคะ มันจะได้เท่ากันเป๊ะ ของแม่อ้อยก็ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะใช้มือกดลงไปนะคะ ทีนี้เราจะแต่งหน้าด้วยตัวนี้ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ กดลงไปนิดนึงค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะนำเข้าไปอบนะคะแม่อ้อยใช้ไฟหนึ่งร้อยหกสิบ อบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ คุกกี้ถาดแรกนะคะ ที่อบเสร็จนะคะแม่อ้อยใช้ไฟหนึ่งร้อยหกสิบ บนล่างนะคะ ไม่พัดลมนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะพักให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็จะนำเข้าไปอบอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อไล่ความชื้นนะคะแม่อ้อยจะอบสองรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยพักให้เย็นก่อนค่ะ หลังจากที่เราพักให้คุกกี้เราเย็นนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำเข้าไปอบรอบสองนะคะ ทีนี้ใช้ไฟหนึ่งร้อยหกสิบเหมือนเดิมค่ะ แล้วใช้เวลา สิบ นาทีนะคะ เพื่อไล่ความชื้นนะคะ ทีนี้อบรอบสองแม่อ้อยก็อบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำใส่ตะแกรงนะคะ พักให้เย็นค่ะ แล้วก็พร้อมบรรจุเลยนะคะ ทำกันไม่ยากนะคะสำหรับคุกกี้งาขี้ม่อนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ คุณประโยชน์มากมายค่ะ เดี๋ยวสูตรแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ พร้อมประโยชน์ของงาขี้ม่อนนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ